ไหน เดี๋ยวจ้าสวยๆยังไง จ้า ลิลลี่สวยไหม
ผู้ชายตี
มามี่สวยไหม โอเคยิ้มหวานกากล้องอยู่เนี่ยจ้าเดี๋ยวมาดูที่สามคนหน้าเหมือนกันไหม อ่ะยิ้มหวานแล้วหนึ่งสองสามเย้ สวัสดีค่ะจ้าทุกคนก่อนลูกจ้าก่อน จ้า ไหน เดี๋ยวจ้าสวยๆยังไง จ้า ลิลลี่สวยไหม
ผู้ชายตี
มามี่สวยไหม โอเคยิ้มหวานกากล้องอยู่เนี่ยจ้าเดี๋ยวมาดูที่สามคนหน้าเหมือนกันไหม อ่ะยิ้มหวานแล้วหนึ่งสองสามเย้ สวัสดีค่ะจ้าทุกคนก่อนลูกจ้าก่อน จ้า ไหน เดี๋ยวจ้าสวยๆยังไง จ้า ลิลลี่สวยไหม
ผู้ชายตี
มามี่สวยไหม โอเคยิ้มหวานกากล้องอยู่เนี่ยจ้าเดี๋ยวมาดูที่สามคนหน้าเหมือนกันไหม อ่ะยิ้มหวานแล้วหนึ่งสองสามเย้ค่ะจ้าทุกคนก่อนลูกจ้าก่อน จ้า ไหน เดี๋ยวจ้าสวยๆยังไง จ้า ลิลลี่สวยไหม
ผู้ชายตี
มามี่สวยไหม โอเคยิ้มหวานกากล้องอยู่เนี่ยจ้า อ่ะยิ้มหวานแล้วหนึ่งสองสามเย้